โย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาดคีบาโร่ในซีรีส์ Love Death Plus Robot ในเวอร์ชันพิกเซลกัน โดยที่คลิปนี้นะครับมันก็จะดูแตกต่างจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยวาดมาเป็นวันนะครับเออไม่ได้วาดมาเป็นชั่วโมงอะไรแบบนั้นนะ โดยวันที่หนึ่งนะครับเราจะทำการร่างภาพก่อนนะครับเอ่อก่อนที่จะร่างภาพก็ลงพื้นหลังไปก่อนนะครับเอ่อเพื่อที่จะทำให้สามารถจดจ่อกับงานได้มากขึ้นนะ ส่วนแรกที่ผมทำการวาดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของใบหน้านะครับ ใบหน้านี้มันไม่ไม่ใช่ใบหน้าจริงๆนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากนะครับของตัวไซเรนเออความจริงแล้วมีหลายคนนะครับที่เข้าใจผิดว่าตัวละครนี้เนี่ยชื่อว่าคีบาโรแต่ว่า ความจริงแล้วเออก็เป็น ไซเรนนะส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าไซเรนคืออะไรนะครับ ก็ไปไปหาดูนะครับ ข้อมูลผมอธิบายไม่เก่งนะวันที่หนึ่งเนี่ยเราพยายามที่จะทำรายละเอียดแบบคร่าวๆให้เสร็จหมดก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเริ่มเก็บรายละเอียดทำอะไรต่างๆในวันที่สองนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ยถ้าถ้ามีใครสงสัยนะครับ ก็หนึ่งวันก็จะใช้เวลาในการวาดทั้งหมดห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ วันที่ผมพูดเนี่ยเสียงมันจะดูแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า เหมือนเหมือนจะเป็นหวัดนิดนึง แต่ยังไงก็ช่างนะครับสำหรับช่องนี้เสียงไม่เคยจะปกติเลยนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าเสียงปกติตัวเองมันเป็นยังไงอะ โอเค แล้วก็เดินทางมาถึงวันที่สองนะครับ วันที่สองเนี่ยเรามีมุมมองที่ต่างออกไปจากวันแรกนะครับ วันแรกเนี่ยเราจะทำหน้ากากที่มันดู ทะมึนทะมึนมุมมองแบบมันมันอยู่ในเงาอยู่ที่มืดๆอะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับวันที่สองเนี่ยเราก็จะปรับระดับให้ดูมีความสว่างมากขึ้นนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดแบบจริงจังนะครับ เป็นวันแรกที่จริงจังแล้วก็ต่อๆไปก็จริงจังอ่ะ จริงจังจะจบคลิปไปเลย ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่า speed paint ในคลิปนี้เนี่ยเป็น speed paint ที่มันดูจะเร็วเกินไปก็สำหรับใครที่ทนไม่ไหวนะครับ ก็สามารถรีไปได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร รีไปดูภาพที่ทำเสร็จแล้วในตอนท้ายคลิปก็ได้สำหรับใครที่อยากจะ ศึกษาเทคนิคอะไรก็สามารถดูดูไปได้นะ โดยตัวคลิปของวันที่สองนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นไปด้านของการเก็บรายละเอียดในส่วนใบหน้านะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างให้กับใบหน้าด้วย ก็วันแรกวาสนามืดขนาดนั้นนะ ในวันที่สามนะครับจะเป็นการเก็บรายละเอียดในส่วนของไหล่ขวาของตัวละครนะครับ อาจจะแวะไปหาหน้าบ้างอะเป็นบางช่วงอะนะ ในส่วนนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าการเก็บรายละเอียดแบบเต็มปากไม่ได้นะครับ เพราะว่า มั่วมั่วมากอะ บางทีก็รายละเอียดเยอะเกิน จริงๆนะถ้าถ้ามาวาดเองเนี่ยรายละเอียดเยอะจริงๆ แต่ถึงจะมั่วยังไงนะครับ บทสุดท้ายเราก็สามารถหาจุดลงตัวได้สักทีอะนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูแปลกๆก็เถอะ ที่ว่ายากนะครับ ก็เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าเครื่องประดับแบบเยอะมาก เยอะจริงๆอ่ะเครื่องประดับที่ว่าเยอะเนี่ยมันจะสอดแทรกไปทีละจุดทีละจุดนะครับ มันก็จะอ่าผมเก็บไม่หมดหรอกนะครับ รายละเอียดพวกเครื่องประดับอะไรแบบนี้ ก็อาจจะมีพลาดกันไปบ้างนะครับ ก็ก็ก็เผาอะนะ เครื่องประดับแต่ละอย่างเนี่ยจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน หรือว่าเครื่องประดับบางอันก็อาจจะเอ่อ มาวางทับซ้อนกันอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูลายตานะครับ ตอนวาดนี่โอ้โห วาดแล้ววาดอีกลบแล้วลบอีกเป็นวัฏจักรที่วนเวียนไปเรื่อยมานะครับ จนกว่าจะทำภาพนี้เสร็จนะ โดยวันที่สามนะครับ เวลาในการวาดเนี่ยผมใช้เวลาไปมากกว่าสองชั่วโมงในการวาดนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยผมจะวาดในตอนเช้านะ ตอนเช้าถึงบ่าย แล้วก็อีกช่วงนึงก็จะเป็นการวาดในตอนเย็นนะครับ ตอนใช่ครับเอ่อพระพระอาทิตย์ไม่ได้ฉายแสงอีกต่อไปแล้ว ในตอนเช้านะครับก็จะวาดไหล่ของตัวละครในฝั่งขวานะครับ ส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นไหล่ซ้ายนะ โดยในส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยรีส่วนนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันลายตามากจริงๆนะ แบบมีแต่สีทอง สีเหลืองน้ำตาลวนเวียนซ้ำไปซ้ำมานะครับ วาดไปก็ถอนหายใจไปหลายรอบเลยนะครับสำหรับวันที่สามเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่สี่ ในวันที่สี่นะครับจะเป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากหลายๆจุดนะครับ ตกลงมันเล็กๆน้อยๆหรือว่ามันมันเยอะกันแน่นะ แต่การเก็บรายละเอียดในส่วนหลักๆนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่ของแขนขวานะครับ แขนขวาที่อยู่ด้านบนศีรษะนะนะ ก็จะเป็นพื้นที่มืดๆนะครับ ก็จะมีประกายทอง ประกายเงิน ประกายเพชร หรือว่าอะไรก็ช่างอ่ะ มันอยู่ในเงานั่นแหละ ส่วนมากของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเรียงสีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ในหลายๆจุด การเรียงสีเนี่ยก็จะใช้รูปแบบการเรียงสีแบบสลับฟันปลานะครับ หรือว่าเป็นลายหมากฮอต หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือลายหมากรุก เออ มันมันก็มีสามอย่างนี่แหละนะที่เรียกเทคนิคนี้ เทคนิคนี้เนี่ยดูเป็นเทคนิคที่น่าเบื่อนะครับ แต่ว่าพอไปทำจริงมันก็แอบแอบสนุกอยู่นิดๆนะ และลายตามากเลยแหละ และก็ถึงวันสุดท้ายนะครับ วันที่ห้าเราจะทำการวาดมือนะครับเอ่อตามตามที่เห็นนั่นเลย ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการร่างภาพแล้วก็ลงรายละเอียดไปในตัวนะครับ รายละเอียดในส่วนนี้ก็จะเดิมๆนะครับ ก็เหมือนเหมือนที่วาดมาก็ก็มีทองทองแล้วก็ มีเพชรมีทองแล้วก็เพชรแล้วก็ทอง มันมีเรื่องบางอย่างนะครับที่ผมได้พบเจอมาหลังจากวาดภาพคีบาโรเสร็จนะครับ ผมได้ไป search หาวิธีการวาดทองเนี่ย การวาดทองก็จะจากจากตาที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีแค่การใช้สีเหลือง สีสีเหลืองที่เข้มกว่านั้นอีกนิดนึง แล้วก็สีดำน้ำตาล ใช่ครับก็ใช้แค่นั้นแหละ แล้วดูผมใช้สิผมใช้สีอะไรบ้างก็ไม่รู้อะ แล้วก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับภาพคีบาโรในเวอร์ชันพิกเซลของเรา เป็นภาพที่ใช้เวลาในการวาดที่ค่อนข้างนานนะครับ มากกว่า ห้า ชั่วโมงด้วยซ้ำนะ แต่อย่างที่ว่าเลยครับรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเยอะเกินไปนะครับ ก็จะอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะ เก็บได้เยอะเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าเผาได้เยอะแน่นอน แล้วคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากให้วาดภาพอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาขอบคุณมาก ช่วงนี้ก็จะใกล้ช่วงที่ผมจะต้องออกเดินทางไปหาความรู้แล้วนะครับ เราอาจจะเจอกันไม่บ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะทำคลิปช็อตสั้นๆนะครับ ให้หายคิดถึงกัน หรือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าผมยังทำคลิปอยู่ โอเค หมดเรื่องพูดจริงๆแล้วนะครับ ต่อไปก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย